สวัสดีครับผมป๊อปจากร้าน OBD SHOP นะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากคุณลูกค้านะครับขับรถนะครับเป็นมิตซูบิชินะครับ MIRAGE นะครับปี สองพันสิบสอง นะครับ เข้ามาติดตั้งนะครับกล่องคันเร่งไฟฟ้า Jumper Horse รุ่น สิบสาม step นะครับ กับร้าน OBD SHOP ของเรานะครับถ้าคุณลูกค้าจัดรถนะครับแต่งเต็มนะครับตามรูปเลยสวยงามนะครับเป็นรถแนว racing นะครับ ต้องการที่จะเพิ่มนะครับอัตราการเหยียบรอบต้นนะครับให้แรงขึ้นกว่าเดิมนะครับเลยมาที่หน้าร้านของเรานะครับเพื่อติดตั้งนะครับกล่องคันเร่งไฟฟ้านะครับ Jumper Horse นะครับเป็นตัวนี้นะครับติดตั้ง ตรงนี้เลยนะครับมาตรงนี้นะครับก็สามารถนะครับที่จะเลือกค่าต่างๆได้นะครับ ปลั๊กเสียบจะเป็นปลั๊กแบบตรงรุ่นนะครับไม่มีการตัดต่อสายไฟใดๆของรถนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับตำแหน่งปลั๊กจะอยู่บริเวณ เหนือแป้นคันเร่งนี้นะครับอ่าเนี่ยครับมองขึ้นไปด้านบนนะครับ จะเป็นปลั๊กนะครับ ตรงนี้ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้เลย เราก็แค่นะครับ เสียบปลั๊กเข้าที่ปลั๊กตรงนี้นะครับแทนตำแหน่งปลั๊กเดิมของรถนะครับแล้วก็เก็บสายนะครับ ขึ้นมาหาตัวกล่องนะครับ วางไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับตัวกล่องนะครับก็จะ สามารถเปลี่ยน step ได้นะครับถึงสิบสาม step นะครับอันนี้ก็โดยกดกดปุ่มด้านล่างนี้นะครับ step สามนะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปดพวกนี้ก็คือหนึ่งถึงแปดนี่ก็คือ feel นะครับ ที่เราเลือกตัวเลขได้ว่าเราชอบ feel ไหนนะครับเลขอะไรในการขับขี่นะครับหลังจากนั้นกดไปจะเป็นโหมด A นะครับคือโหมด auto นะครับกล่องจะคำนวณให้อัตโนมัติจากแรงเท้าที่เรากดไปที่คันเร่งนี้นะครับคำนวณให้เลยนะครับว่าใช้ step ใด ต่อไปเป็นโหมด B นะครับคือโหมดขึ้นเขานะครับ ไว้สำหรับขึ้นเขาก็คือรถจะมีแรงฉุดขึ้นเขาที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ โหมด C จะเป็นโหมดปิดควันดำนะครับสำหรับรถดีเซลนะครับหรือรถที่มีควันดำนะครับโหมด H จะเป็นโหมดเดินหอบท่อไอเสียนะครับ อ่าอันนี้เป็นโหมดสำหรับรถที่ทำท่อมานะครับ โหมดศูนย์ก็คือโหมดปิดกล่องใช้คันเร่งเดิมของรถนะครับ อ่าก็แค่นี้เองนะครับใช้งานง่ายๆนะครับกล่อง Jumper Horse เป็น ปลั๊กเสียบแบบตรงรุ่นนะครับสินค้ามีการรับประกันให้ถึงสามปีเต็มนะครับสำหรับกล่องรุ่นสิบสาม step ตัวนี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับอยากจะสั่งซื้อหรือมาติดตั้งที่หน้าร้าน OBD SHOP ของเรานะครับสอบถามเพิ่มเติมมาได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับ ขับรถมาที่หน้าร้าน OBD SHOP ของเรานะครับมีบริการติดตั้งให้ฟรีแบบนี้เลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ ใช้เวลาติดตั้งไม่นานนะครับประมาณสิบนาทีก็เสร็จแล้วนะครับเพราะเป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับท่านใดสนใจนะครับทักมานะครับ คันนี้ในรถของคุณลูกค้านะครับเป็น MIRAGE นะครับปีสองพันสิบสองนะครับสวยๆหล่อๆเลยนะครับปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ดูรถลูกค้านะครับสวยงามนะครับ เพิ่มอัตรารอบการขับขี่ได้แน่นอนนะครับ รถจะออกตัวได้ดีขึ้นนะครับคันเร่งเบาขึ้นนะครับ กด คันเร่งแซงรถคันหน้าได้อย่างมั่นใจแน่นอนนะครับสินค้าเป็นแบบตรงรุ่นนะครับไม่มีการตัดต่อสายไฟ ท่านใดสนใจทักมาได้นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ